ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ อันนี้เป็น xshot Server ไทยนะ ไม่ใช่ xshot Server จีนนะครับ ก็วันนี้มีอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็มีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะครับ แม่งรอแบบไอ้เหี้ยเป็นปีกว่าจะได้เล่นนะครับ ตอนนี้มันก็เออมาแล้วนะครับ แล้วผมขอบักระเบิดก่อนนะครับ บักระเบิด เจ ดี กับ
อะไรกูบักกูต้องบักวะนี่
ระเบิดน้ำแข็ง บักดิบักดิบัก เจ ดี อะแจกปืนให้ครบก่อน
อะไรกูบักทำไมกูต้องแจกปืนเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูระเบิดหายนะ
เออระเบิดหายช่างมันดิ ตอนนี้ทุกคนแบบพร้อมแล้วอะเอาเฮ้ย ยืนทำไรเนี่ย ก็แบบว่าพอรู้มาบ้าง มีดนี้มันบั๊กใช่ปะทำไมมันคลิกขวาชาร์จไม่ได้เลย ผมว่ามันน่าจะบั๊ก
อย่าเพิ่งนี้
เดี๋ยวรออีกคนนึงบั๊กระเบิดก่อนก็ได้ ผมว่าน่าจะจบไวอยู่นะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนมันใช้เวลาใช่ปะมันจะมีเสียเวลาตรงวิ่งอะไรอย่างงี้ บั๊กระเบิดไม่ได้แต่ไทยมันแบบมันบั๊กระเบิดได้ไง ผมว่านะ ผมว่าน่าจะจบไวอยู่แหละ อันนี้ ก็พอแบบ พอพอเล่นได้อะ พอเข้าใจอยู่ เท่าที่เคยเล่นเซิร์ฟจีนนะ มาครับ เรามาลองดูนะครับว่า
โอคาซินนานชิบหาย
เซิร์ฟไทย มันจะเป็นยังไงนะครับ ไป let's go ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวให้คนหนึ่งไปก็ได้ เขาเล่นเป็น เดี๋ยวเราหลบข้างหลังแสงเนี่ยมึงเห็นป่ะ แสงอะอย่าไปโดนนะเว้ย งั้นตาย
มึงมึงมึงดูมีดดีๆดิเฮียแม่งสายฟ้าแม่งโคตรเหลี่ยมไหมเฮีย
เหลี่ยมยังไง ไปเพื่อนเราไปแล้วปะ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 
ไอตรงมือเราอ่ะ เป็นแผ่น
ไปวิ่งเลย วิ่งยาวเลยครับ แต่วิ่งทางไหนนี่จำไม่ได้แล้ว ตามทางเลยครับ ตามทาง โอ๊ย ติดอะไรวะ ติดไฟแน่เลย แล้วก็ทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ โอเค ตามทางเลยนะครับ ขึ้นบนเลย อ่าเพื่อนเราขึ้นลิฟต์ไปแล้ว โอ้แล้วมีดนี้เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ๋อเฮ้ย ทางนี้ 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 ว้าร์ปขึ้นไปเลย ป๊อบ มาแล้ว โอ้โห มาครับ เรามาเจอกับบอสตัว ตัวแรกของเรากัน ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า มาปาระเบิดกันเลย ยิงมัน โอ้เชี่ย ตายเร็วจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดไป ปืนอะไรวะโคตรแรงวันนี้ โอ้ damage ห้าร้อยอ้าวบอสตายแล้วเหรอ
นี่มันบอสจริงไหมวะนี่
อันนี้ อันนี้กูสร้างระดับยากนะ อะไรวะ
ใช่เหรอ
เออ ระดับยากนะ
โอ้โห
ตายไวจังวะ
เออ
เอ้า การูด้าแรงกว่าเหรอ
อ๋อ
โอ้ปืนอะไรเนี่ยทิ้งไปดิ <laughs> ไม่เห็นแรงเลย
เอาตาย
ไอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาแล้วมึงลงไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้หลุด map คุณหลุด map แป๊บแป๊บเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ โอ้แป๊บเดียวจบอะเซิร์ฟไทยเราอะอะไรวะ เอ้าแล้วทำไมผมไม่ขึ้นมาข้างบนสุดวะ อ๋อต้องขึ้นอันนี้ stage สองไป มาแล้ว เทพเจ้าจุติ เรามาเจอกับบอสตัวนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้ผมสร้างระดับยากนะเนี่ยไม่ได้สร้างระดับง่ายทำไมบอสมันตายไวจังวะ อันนี้ปาระเบิดไงให้โดนวะเนี่ย ปาระเบิดไงให้โดนวะเนี่ย ไปโดนอยู่โดนอยู่ อุ้ย ต้องปั๊มเลือดแบบรัวๆด่านมันบั๊กป่าวะ ไม่น่าจะบั๊กมั้ง แต่ระเบิดผมปาไม่โดนตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน คือแบบต้องกดเลือดตลอดเลยอะกลัวตายไม่ใช่หรอกได้จะได้ไม่ต้องบั๊กระเบิดใหม่หลายรอบไง ชุบมีตั้งเยอะอุ๊ยเหี้ยผมตายว่ะ เดี๋ยวนะมีคนบอกว่าการูด้ามันแรงกว่าก็จะใช้การูด้านี่แหละ เออเดี๋ยวนะ
แล้วกูมีดูดเลือดไอ้เหี้ย
ผมทิ้งปืนบอมแป๊บแล้วก็เกิดใหม่ ขึ้นทันปะวะ น่าจะเก็บปืนได้อยู่แล้วมั้ง ไปะผมบักระเบิดน้ำแข็งใหม่เลย ขอบักใหม่แป๊บ แล้วคือบอสแม่งตายอย่างง่ายเลยอันนี้ผมสร้างระดับยากจริงปะวะ หรือมันบั๊กอะไรหรือเปล่า มาครับ การูด้าบั๊กแรงมาลองดูแรงจริงหรือเปล่า มันมีบอสชั้นนี้แล้วก็ชั้นบนสุด โอเค โดนอะไรกัน
มันมีชุดใหม่มานี่หว่าเติมอ่ะ
เออเห็นแล้วชุดโคตรเท่อะ มาบอสมาแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบสัตว์เลี้ยงแปดดาวสายฟรีมั้งรู้สึก ลองยิงดิหู damage แม่งอย่างแรง แรงชิบเป่ง
ตายง่ายจังวะ
ปาระเบิดขึ้นไปโดนไหม ไม่โดนอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายปะน่ะ
เอากูแตก
เพื่อนตายเรียบร้อยบอสแตก จบไวชิบเป่งเลย เดี๋ยวต้องถามเซียนนายใช่ไหมมันจบไวยังไงมันบั๊กเหรอหรืออะไร
กูตายง่ายจังวะ
เออตายอย่างง่ายเลย มันบั๊กเหรอหรืออะไรอะ
ยังไม่หมดนี่หว่าเหี้ย
หรือว่าด่านมันบั๊กวะ ผมอยากรู้จริง มาครับอันนี้ก็เป็น บอสตัวสุดท้ายแล้วชั้นบนสุดเนี่ย แต่ผมแบบแปลกใจมากเลยว่าทำไมบอสมันตายไว ผมสร้างผิดเหรอ เดี๋ยวรอจบไปดูหน้าห้องดีกว่านะครับจะได้รู้ ว่าสร้างง่ายหรือยาก มาเลเฮลขึ้นมาแล้ว ไปครับ ประจำจุดเลยครับ มีศพทหารตายนะครับ ผมว่าอันนี้ใช้แค่คาถาน้ำแข็งก็น่าจะพอมั้ง ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอะไรหรือเปล่า โห ตายโคตรง่ายเลย เซิร์ฟจีนตอนผมเล่นทำคลิปเมื่อ อู้นานแล้วอะ ผมใช้เวลาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นาทีอะกว่าจะจบอะ ใช่ปะ ในไทยตัวเนี้ยผมใช้เวลาไปทั้งหมดแล้ว หก นาทีนะครับ อันนี้ยึดตามโปรแกรมถ่ายวิดีโอผมนะ มันถ่ายมาได้ประมาณ หก นาที เจ็ด นาทีแล้วนะครับ มาคาถาน้ำแข็งกันเลย ชัวร์สุด รอบอส รอบอส แค่นั้นแหละ ตอนนี้น่าจะเป็นพวกมอนก่อน ขอจัดการพวกมอนก่อนนะครับ ผมว่าพกฮิวเลือดก็มีประโยชน์นะ มาเล่น พี วี อี อ่ะ ใช้ฮิวเลือดได้ โอ้บอสนี่คุ้นๆเนาะ มา หมดยัง โอเค บอสใหญ่มาแล้ว ผมว่ามันก็ตายแบบ ตายง่ายเกิน มาแล้วครับ ยานมาแล้วครับ ยานอวกาศ มา เห็นเขาบอกว่ามันมีบั๊กไอ้นี่ด้วยนะ บั๊กไม่ได้กล่องมั้งรู้สึก อัปเดตใหม่มาทั้งทีนี่คือแบบ อะไรอะ มีบั๊กแล้วเหรอ ผมว่าใช้แค่คาถาน้ำแข็งก็พอมั้ง ต้องยิงปืนเนาะ ยิงแตกไป แล้วก็อันนี้อีก เอ้ย ผมจะตาย แล้วก็ยิงอันนี้อีก เอ้ย มันเร็วเกินไปปะวะ ผมว่า ที่เหลือน่าจะยิงยาละมั้ง นะครับ โยนไงให้มันโดนวะเนี่ย เอ้า ตาย ผมไม่บั๊กแล้ว ขี้เกียจบั๊กใหม่แล้ว นี่เลย คาถาน้ำแข็งเลย แล้วก็ปืนยิงยานอย่างเดียวเลย ไวมาก อะไรอะ ปาระเบิดโดนเหรอ กำ แล้วจบแล้วเหรอ
อะไรวะนี่
จบแล้วเหรอ ผมว่าน่าจะจบแล้วจริงๆว่ะ
บอสอารามไอ้เหี้ย
<laughs> จบ
โอ้ยยิงอารามอยู่อะ
จบโคตรไวอะ <laughs> จบไวมากครับทุกคน ไม่รู้ว่าเซิร์ฟจีนมัน มันมีจบไวกว่านี้ไหม แต่ตอนผมเล่นแม่งนานอยู่นะ เนี่ยผมสร้างแบบ advance นะ เนี่ยระดับยากเลยนะ ผมเปิดกล่องดิ อ๋อลืมไปว่ามันบั๊กนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลังจากที่เรารอด่านรูแลนมาตั้งนานแสนนานนะครับ คือแบบรอนานมากกว่าจะมีด่านนั้น แล้วก็ด่านนี้ก็ถัดมาหนึ่งปีกว่าจะมีนะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ